สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า ในภาวะที่ตลาดหุ้นมีความไม่แน่นอน และมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ ถือเป็นเรื่องยากที่จะหาผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าความเสี่ยง หรือสามารถเอาชนะอัตราเงินเฟ้อ พร้อมทั้งสร้างโอกาสในการทำกำไรในทรัพย์สินที่ถืออยู่ ปัจจุบัน ในตลาดการเงินเอง ก็มีตราสารทางการเงินที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเงินฝากออมทรัพย์ ทองคำ อี ที เอฟ พันธบัตร กองทุนรวม หุ้น และหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์ CGS ซี ไอ เอ็ม บี ขอนำเสนออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีชื่อว่า หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง Equity Linked Note หรือ อี แอล เอ็น ซึ่งมีความน่าสนใจและแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบอื่นๆ อี แอล เอ็น นั้นเป็นส่วนหนึ่งของตราสารอนุพันธ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ไฮบริดที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างหุ้นกู้กับอนุพันธ์ในตราสารทุน อี แอล เอ็น นั้นเป็นการลงทุนระยะสั้นตั้งแต่ สอง สัปดาห์ถึง เก้า เดือน และมีให้เลือกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Gigo Smile Bull Reverse และ พี พี เอ็น โดยแต่ละประเภทจะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงิน หรือการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป แล้วในภาวะที่ตลาดมีความไม่แน่นอน ที่ทำให้ราคาของหุ้นปรับตัวขึ้นลงแบบไร้ทิศทางนี้ เราควรเลือกลงทุนใน อี แอล เอ็น ประเภทไหนดีล่ะ ผมขอเสนอ อี แอล เอ็น ประเภท KIKO ELN การลงทุนที่มีชื่อว่า หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง KIKO ELN หรือชื่อเต็มคือ Knock In Knock Out Equity Linked Note KIKO ELN สามารถใช้สร้างผลตอบแทนได้ดีในตลาดที่มีภาวะไซด์เวย์เป็นเวลานาน หรือในตลาดที่มีการเคลื่อนไหวจำกัด โดยจะสามารถแบ่งระยะเวลาการลงทุนออกเป็น สาม เดือน หก เดือน และ เก้า เดือน ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่ตัวนักลงทุนยอมรับได้ KIKO ELN จะช่วยสร้างผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยรายเดือนได้ดี โดยจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินลงทุนพร้อมดอกเบี้ย หรือหุ้นอ้างอิงพร้อมดอกเบี้ย ขึ้นอยู่กับราคาของหุ้นอ้างอิงบนระดับ Knock-in Knock-out และระดับ Strike Level ที่นักลงทุนเลือก Strike Level ของ KIKO ELN มีหลากหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็น Strike Level ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ หากในวันที่ลงทุน นักลงทุนเลือก Strike เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับผลตอบแทนคืนเป็นหุ้นอ้างอิงพร้อมดอกเบี้ย หุ้นที่ได้รับคืนจะเป็นหุ้นที่ราคาส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาในวันที่เข้าลงทุน หมายความว่า นักลงทุนจะได้รับหุ้นกลับมาในปริมาณที่มากกว่าการลงทุนบน Strike Level ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อมองอีกมุม ถ้าเลือกระดับ Strike Level ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่ระดับ Strike Level อื่นๆ เพราะมีความเสี่ยงที่จะได้รับหุ้นคืนในราคาเต็ม KIKO ELN รวมถึง ELN ทุกประเภท นักลงทุนจะสามารถเลือกหุ้นที่จะนำมาอ้างอิงได้จากเซ็ตห้าสิบ เอาละ อธิบายมาสักขนาดนี้แล้ว เรามาดูตัวอย่างผลตอบแทนที่จะได้รับ เปรียบเทียบจากใบเสนอราคาของ ELN ที่จะมีการส่งให้ทุกวันกันเถอะ ยกตัวอย่าง ถ้าเราตัดสินใจเลือกหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง KIKO ELN ระยะเวลา เก้า เดือน จำนวนเงินลงทุนขั้นต่ำที่ หนึ่ง ล้านบาท บนหุ้นอ้างอิง Triple A ที่ราคาปิดของวันในระดับ Strike Level เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Knock In Level แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ Knock Out Level หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่จะได้รับสามารถแบ่งออกเป็น สี่ กรณีหลักๆ ซึ่งเราจะรับรู้ได้จากวันดูราคาในทุกๆเดือน เริ่มด้วยกรณีที่ หนึ่ง เราให้ชื่อว่า Happy Ever After ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ ในวันดูราคาทุกๆ หนึ่ง เดือน ราคาของหุ้นอ้างอิงที่เราเลือก ต้องมีการแกว่งตัวไม่สูงหรือต่ำไปกว่าระดับ Knockout และ Knock In ในกรณีแบบนี้ เราจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินลงทุนคืนเต็มจำนวน หนึ่ง ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาการลงทุนทั้ง เก้า เดือน ต่อกันด้วยกรณีที่ สอง หรือ Surprise Knockout จะมีความแตกต่างตรงที่ว่า นักลงทุนจะได้รับการไถ่ถอนหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงก่อนกำหนด เพราะราคาของหุ้นอ้างอิง ดีดตัวขึ้นมาสูงกว่าระดับ Knockout ซึ่งกรณีแบบนี้ไม่ว่าราคาของหุ้นอ้างอิงจะแกว่งตัวลงไปต่ำกว่าระดับ Knock In แต่ถ้าสามารถปรับตัวขึ้นมาถึงระดับ Knockout ผลตอบแทนที่ได้คือเงินลงทุนเต็มจำนวน พร้อมดอกเบี้ย หก เดือน เพราะมีการเกิด Knockout ในเดือนที่ หก ตามด้วยกรณีที่ สาม ซึ่งเราจะเรียกกรณีนี้ว่า Lucky Knock In กรณีนี้ราคาของหุ้นอ้างอิงได้มีการแกว่งตัวลงไปต่ำกว่าระดับ Knock In แต่ในวันสิ้นสุดสัญญา ราคาของหุ้นอ้างอิง ดันปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าระดับ Strike Level ซึ่งผลตอบแทนจะเหมือนกรณีที่ หนึ่ง เป็นเงินลงทุนเต็มจำนวน พร้อมดอกเบี้ยทั้ง เก้า เดือน และสุดท้ายนี้ในกรณีที่ สี่ หรือเรียกว่า Beyond Knock In จะแตกต่างจากกรณีอื่นๆที่ว่า ราคาของหุ้นอ้างอิง ได้ทำการแกว่งตัวไปต่ำกว่าระดับ Knock In และในวันสิ้นสุดสัญญา ไม่สามารถปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าระดับ Strike Level หรือ Knock Out ได้ แทนที่จะได้รับผลตอบแทนคืนเป็นเงินต้น นักลงทุนจะได้รับคืนเป็นหุ้น พร้อมดอกเบี้ยทั้ง เก้า เดือน ในกรณีสุดท้าย การที่เกิด Beyond Knock In ไม่ใช่จุดจบนะ เพราะนอกจากจะได้รับหุ้นคืนที่ราคาส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราสามารถถือหุ้นไปรอขายทำกำไร เมื่อราคาหุ้นดีดตัวกลับขึ้นมาได้ เนื่องจากหุ้นในเซ็ตห้าสิบ ส่วนใหญ่เป็นหุ้นพื้นฐานดี ถือลงทุนยาวๆ สบายใจ หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง ELN จะจัดจำหน่ายให้แก่ผู้ลงทุนรายใหญ่ และผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น หากฟังมาขนาดนี้แล้ว นักลงทุนสนใจที่จะลงทุนในผลิตภัณฑ์หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง KIKO ELN นักลงทุนสามารถติดต่อผู้แนะนำการลงทุนของหลักทรัพย์ CGS CIMB CIMB Wealth Center หรือธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ทุกสาขาใกล้บ้านของท่าน เรามีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาและแนะนำผลิตภัณฑ์พร้อมให้บริการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ก่อนการตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณารายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง ลักษณะเงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องของหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง รวมถึงสอบถามและขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนจนเข้าใจเป็นอย่างดี และยอมรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงเป็นตราสารที่มีความซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากมูลค่าของหุ้นที่มีอนุพันธ์แฝงจะขึ้นอยู่กับราคาของหลักทรัพย์อ้างอิงหรือปัจจัยอื่นซึ่งมีความไม่แน่นอน ตลอดจนสภาวะเศรษฐกิจและเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ดังนั้นผู้ลงทุนอาจมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลขาดทุนจากการที่มูลค่าไถ่ถอนรวมของหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงต่ำกว่ามูลค่าที่ตราไว้ของหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงหรือต่ำกว่าราคาที่ผู้ลงทุนซื้อหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงได้ชำระไป เพื่อการซื้อหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงหรืออาจส่งผลทำให้ผู้ลงทุนไม่ได้รับชำระหนี้หรือผลตอบแทนจากการลงทุนตามที่คาดหมายหรือถูกกำหนดไว้ตอนแรกได้